กรมทางหลวงชนบทถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดเจ็ดยอด หรือวัดโพธารามมหาวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้กรมทางหลวงชนบทนำไปถวาย ณ วัดเจ็ดยอด หรือวัดโพธารามมหาวิหาร ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเป็นประธานในพิธี ในการนี้มีคณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท และประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ มีจำนวนปัจจัยร่วมทำบุญรวม สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดสิบเอ็ด บาท และหลังจากเสร็จพิธีได้มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในพื้นที่จำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนวัดเจ็ดยอด โรงเรียนบ้านวังมะริว โรงเรียนบ้านห้วยแก้ว และโรงเรียนเมืองกืด โรงเรียนละ สามหมื่น บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สำหรับวัดเจ็ดยอดเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ เดิมชื่อวัดโพธารามมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์มังราย โปรดให้ทรงสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พระเจดีย์สร้างด้วยศิลาแลงประดับลวดลายปูนปั้น เลียนแบบมหาโพธิวิหาร ประเทศอินเดีย ในปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบ วัดโพธารามมหาวิหาร เป็นสถานที่ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ แปด ของโลก ภายในวัดเจ็ดยอด มีสถาปัตยกรรมที่งดงามคือ ทรงยอดปรางเป็นตามแบบพุทธคยาอินเดีย มีอยู่เจ็ดยอดด้วยกัน และมีลายปูนปั้นที่ฐานพระเจดีย์ เป็นรูปของเทวดายืนและนั่งเรียงอยู่รอบๆ เหมือนกับเป็นการคุ้มครองและปกป้องรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อีกสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจคือ กู่บรรจุพระเจ้าติโลกราช ซุ้มประตูโขงทางเข้าวัด มหาวิหาร พระสถูปเจดีย์ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าติโลกราช สัตตมหาสถาน หอไตร จึงเป็นวัดที่มีความสำคัญในการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน พระเทพปริยัติ สะอาดขันติโก